หลายคนที่ได้มีโอกาสลองทานตัว Solanox ไปแล้ว พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำไมมันให้ผลลัพธ์ได้ชัดมากขนาดนี้นะคะ หรือบางคนรู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้มันไวจังใส่อะไรลงไปบ้าง บางคนก็รู้สึกว่าทำไมทั้งประสิทธิภาพทั้งผลลัพธ์เนี่ยมันให้ได้มากกว่าอาหารเสริมโดยทั่วไปที่เขาเคยทานมา ด้วยความที่ Solanox เป็นสูตรเข้มข้นฟื้นฟูพิเศษ เป็นนวัตกรรมแก้ไขความผิดปกติของเม็ดสีเมลานีน พร้อม reset ระบบเซลล์สุขภาพองค์รวมของเราเนี่ยให้สมบูรณ์แข็งแรง วิจัยพัฒนาและออกแบบมาเพื่อหนึ่งเลย คนที่มีปัญหาผิวอย่างหนัก ผิวเสื่อมเรื้อรังที่แก้ไขยากฝ้ากระผิวหมองคล้ำคนที่มีปัญหาเรื่องโครงสร้างผิวอ่อนแอผิดปกตินะคะ 2 คนที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพผิวให้เปล่งปลั่งเป็นผิวสุขภาพดี ปรับโทนผิวให้สว่างขึ้นใสขึ้น ปรับผิวให้เนียนละเอียดจนอมชมพูทั้งตัวนะคะ 3 คนที่ต้องการชะลอวัยและชะลอความเสื่อมของทั้งสุขภาพผิว และสุขภาพร่างกายให้คงความเด็กความอ่อนเยาว์ไว้ตราบนานเท่านั้น และเป็นตัวที่สามารถสร้างสุขภาพองค์รวมและภูมิคุ้มกันของเราให้มีความสมบูรณ์แข็งแรง Solanox เหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับ 4 กลุ่ม 4 ประเภทนี้เลยค่ะ กลุ่มที่ 1 ก็คือคนที่พยายามรักษาปัญหาผิวไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำ ผิวเรื้อรัง ผิวเหี่ยวย่น ผิวหย่อนคล้อยผิวที่ไม่มีความตึงกระชับ คนที่พยายามใช้ครีมมาอย่างต่อเนื่องเนาะแต่ก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะคะ กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่โครงสร้างผิวไม่แข็งแรง ใช้อะไรก็แพ้ผิวบาง ผิวติดสารสเตียรอยด์ผิวแห้งกร้านขาดความชุ่มชื้น รูขุมขนไม่กระชับ มีภาวะ seb derm ผิวไวต่อแสง มีปัญหาผิวอักเสบเป็นสิวง่าย หรือบางคนมีภาวะผดผื่นแพ้ หรือภาวะลมพิษ กลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มคนที่ต้องการฟื้นฟูผิวแบบขั้นสุด ต้องการติด speed ให้ผิวใสสุขภาพดีจนอมชมพู คนที่ต้องการเพิ่มความชุ่มชื่น ความแข็งแรง ให้ผิวเนี่ยเนียนกระชับเต่งตึง หรือใครก็ตามที่ชอบไป drip วิตามินโบท็อก Ulthera ฟิลเลอร์นะคะ หรือใครก็ตามที่ชอบกำจัดสารพิษหรือดีท็อกตัว Solanox สามารถที่จะดีท็อกได้ทั้ง 4 ระบบตั้งแต่ระบบผิว ระบบเลือด ระบบทางเดินอาหารและระบบตับได้เลยนะคะ และใครก็ตามที่ชอบเพิ่มความเปล่งปลั่ง เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวตัว Solanox นะคะ ให้ความชุ่มชื่นได้มากกว่าการทาครีมทั่วไปถึง 2 เท่า กลุ่มที่ 4 นะคะ คนที่ต้องการฟื้นฟูและดูแลสุขภาพองค์รวม รวมถึงต้องการที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันภายในของเราให้สมบูรณ์แข็งแรง คนที่หลับยากคุณภาพการนอนไม่ดี ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ภาวะการนอนหลับของเราหลับได้ลึกได้ดีอย่างเป็นธรรมชาติ และสำหรับคนที่ต้องการเสริมภูมิคุ้มกันป่วยบ่อย ติดเชื้อง่าย เป็นหวัดง่าย หรือคนที่มีภาวะภูมิแพ้ต้องการที่จะลดปริมาณการใช้ยาภูมิแพ้เรื้อรังต้านความเสื่อมภายในร่างกาย ต้านอนุมูลอิสระที่จะก่อให้เกิดโรคร้ายโรคเสื่อม หรือภาวะการติดเชื้อได้ง่ายนะคะ เรียกได้ว่าตัว Solanox นะคะ เป็นมหัศจรรย์ของเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหา ฟื้นฟู และต้านความเสื่อมทั้ง 3 ระบบด้วยกันตั้งแต่ระบบผิวนะคะ ระบบสุขภาพร่างกายองค์รวม ระบบภูมิคุ้มกัน และระบบเซลล์ เป็น King of the King ในการต้านความเสื่อมช่วยชะลอวัยของเรานะคะ ยืดอายุเซลล์ของเราให้ได้นานที่สุด และสิ่งสำคัญตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตประจำวันของเราให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดในแต่ละวันค่ะ